อ่า
แม่บอก
แม่ผมก็เป็นคนเห็นผีแม่ผมเป็นคนเห็นผีครับ
เห็นผีอะ
แล้วก็เคยถามแม่แม่ก็จะไม่ค่อยอยากจะเล่าเพราะแม่ก็กลัว คือแม่ผมก็เจอแบบ น่ากลัวน่ากลัวสยองเลยผมเคยตอนเด็กๆให้แม่เล่าเล่าให้ฟังหน่อย แม่แม่ก็เล่าให้ฟังดังนี้ว่า สมัยที่คลอดลูกคนโต ด้วยเป็นท้องแรกด้วยถึงเพิ่งคลอดอ่ะแล้วก็เป็นห่วงลูกสงสารลูก ดึกๆเป็นเป็นพี่สาวคนโต เขาก็ร้องไห้ตอนดึกๆหิว แม่ก็ มืดก็มืดกลัวผีก็กลัว ก็จะนอนในมุ้งนะครับแม่ตอนนั้นก็กับพ่อก็ อ่าเขาแต่งงานกันแล้วก็ พ่อนี่เหมือนจะหนีอากงอาม่าเหมือนพ่อเขาแม่เขาอะไรเงี้ย พาแม่แม่ผมเนี่ย ตอนตอนช่วง เหมือนแต่งงานระยะหนึ่ง ไม่รู้ว่า ทะเลาะหรือขัดใจอะไรกับกับพ่อกับแม่เขานะ เขาก็ พาแม่ไปอยู่ หาดใหญ่ นะครับ แล้วที่ตรงนั้นเนี่ย ก็เหมือนไปเช่าบ้าน ก็มีพวกคนอิสลามอะไรต่ออะไรอยู่ใกล้ๆแม่เล่าให้ฟังว่าดึกนั้นพี่สาวร้องไห้งอแง หิวนม แม่ก็เลยออกออกไปจะไปชงนมให้ลูกกิน นะครับ ก็ พอจะออกจากมุ้งปรากฏว่า สิ่งที่แม่เห็นคือหัวเบิ่มเลยนะมีแต่หัวลอยมานะติดมุ้งเลยครับ ผมยาวๆ เป็นผีครับผม แม่ก็บอกโอ้ตกใจช็อกกลัวมากเลย แต่ แต่ความที่รักลูกมากนะครับ ก็เลยไล่ผี สู้กับผีประมาณว่าไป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 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแล้วสุดท้ายแม่ก็บอกว่ามองอีกทีนึงมันก็หายไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่แม่เจอและแม่ผมทำบุญทำบุญบ่อยนะครับ ก็เป็นคนชอบทำบุญวันพระอะไรต่ออะไรไปไปไปทุกครั้งนะ อ่า ที่บ้านนอกจากแม่แม่นี่ก็จะเจอผีเวลาผมคุยเรื่องผีอะไรต่ออะไรโดยมากแม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะให้พูดแม่จะบอกว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยนะ แม่คิดไหมว่าผมเห็นผี ผมคิดว่าแม่เชื่อนะ เออ ส่วนพี่ๆผมมีพี่น้องสิบคน อืมบางคนก็ไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าผมเพี้ยนหรือบ้าหรือคิดไปเองนะครับเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่ พี่บางคนซึ่งไม่เชื่อเรื่องผีและผมอยากให้เขาเชื่อ ผมก็เคย คือผมจะทำได้นะ นี่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆผมไม่เจอผีเนี่ยและอยากเจอเนี่ย วันดีคืนดีนะผมอธิษฐานจิตนะ ผมจะบอกว่า ผีตนใดก็ตาม ที่รับรู้ในสิ่งที่ผมร้องขอเนี่ยกระแสบุญแผ่ไปให้ และเดี๋ยวมีบุญอะไรแล้วจะทำไปให้อีกแล้วก็ บุญที่ผมตั้งใจจนถึงอนาคตชาติเลยที่จะเข้านิพพานหลุดพ้นเลยเนี่ยความตั้งใจในบุญของผมต่างๆเนี่ย ผมจะอุทิศให้เขาด้วยตลอดไป คือสมมุติว่า คุณมะนาวหวานไม่เคยเห็นผีนะ แล้วสมมุติเป็นเพื่อนผมนะ แล้วก็มาบอกผมว่าเออไม่เคยเห็นผีเลยอยากเจออะไรเงี้ย พูดครั้งแรกผมอาจจะไม่ไม่ไม่อยากยุ่งนะ แต่เกิดมาว่าผม แล้วก็อยากจะเจอ และถ้าพูดกับผมมากกว่าหนึ่งครั้งจนผมรู้สึกว่าเออขออีกแล้ว อยากเจอผีอีกแล้วอะไรเงี้ย ผมก็จะช่วยเหลือให้สมความปรารถนาว่าได้มา มาตั้งจิตแล้วผมก็จะนำให้ ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวผีนะ แล้วบางคราว ถ้าสมมุติเป็นเพื่อนกันนะสมมุตินะ เดินไปไหนด้วยกันเนี่ยมืดๆอะไรเงี้ย ผมก็จะตั้งจิตนิ่งๆเลยว่าอันนี้เคยเคยทำกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ก็จะตั้งจิตว่าเนี่ย ที่เดินมาในตรอกเนี่ยสมัยอยู่หอ มีผีท่านตนใด ที่เฮี้ยน ยังไม่ไปผุดไปเกิด อยากได้บุญ ช่วยมาปรากฏให้เพื่อนผมเห็นหน่อย แล้วบางครั้งพอผมตั้งจิตเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะเห็นเลยนะผมจะเห็นผีมาเลยนะ คือคือเขาก็จะ แสดงตนขึ้นมาเลยผมก็ เออผมก็จะหันไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยสมมุติว่าชื่อ ชื่อกอไอ้กอ ที่อยากจะเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เห็น พอผมเห็นแล้ว ไอ้กอตอนแรกก็งงๆเห็นอะไรเห็นอะไร อ่ะที่อยากเจออะไร แล้วมันก็จะเริ่มพูดมาว่าอยากเจออะไรเนี้ย สุดท้ายก็จะวกว่านึกออกแล้วนะที่อยากจะเห็นผีนะมันก็เออเป็นไงอยากเห็นอยากเห็น ผมก็ ให้มันมองไปตรงจุดที่ ผีมาปรากฏ มันก็จะเจอผีอย่างที่ผมเจอเนี่ยแหละ ก็คืออันนี้ก็ก็จะบอกว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆตัวผมนะ คนที่อยากเห็นผีพอถึงช่วงหนึ่งก็ เป็นไปได้สูงว่าจะได้เจอนะครับแม้แต่พี่ๆน้องๆในบ้านที่ไม่เคยเชื่ออะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสผมก็จะอธิษฐานเผื่อให้ นะ แล้วก็จะอัญเชิญผีช่วยมาปรากฏหน่อย พี่คนนี้ ที่ไม่เชื่อจะได้เชื่อนะครับ แต่ก็มีพี่สาวก็ในงานขายขององค์พระปฐมเจดีย์ที่เคยเล่าไปแล้วว่าผมก็ตั้งจิต อยากให้พี่สาวเห็นผี ก็มี ผู้ชายคนอายุประมาณสัก เกือบหกสิบแต่ดูไม่แก่แต่งตัวภูมิฐานเสื้อเชิ้ต อ่า ดูดีอะกางเกงสแล็กนะครับ ไปนอนแล้วนะคะราตรีสวัสดิ์ครับคุณมะนาวหวาน ไม่ไม่ฟังอีกหน่อยเหรอทำไมถึงมาเล่าเรื่องผี ก็เพราะว่าเจอผีเยอะไงครับ นะครับแล้วก็มันก็เป็นงานงานหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ได้บุญได้กุศลครับคุณมะนาวหวาน ได้บุญเยอะ ยิ่งแทรกธรรมะบ้าง การแทรกธรรมะได้บุญเยอะมากๆนะครับผม ให้คนได้รู้เรื่อง ธรรมะและเรื่อง ชีวิตหลังความตายจะได้สร้างบุญสร้างกุศลกันนะ ก็เคยเจอท่านยมบาลท่านก็บอกผมแล้วว่า เดี๋ยววันหนึ่ง หนู จะได้ทำ เกี่ยวกับผีรายการผีอะไรนะท่านบอกผมแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าสิ่งที่ท่าน จะให้มีประสบการณ์ต่อไปจะได้เอาไปคุยก็คือ ท่านยมบาลก็ให้ผมได้รับรู้ไง หลายคนเกือบเป็นสิบว่าเขาจะเป็นเสียงมาบอกว่าคอยดูนะ คนเนี้ย เดี๋ยวจะเสียชีวิตแล้วหรือเดี๋ยวจะตาย แล้วพอสักพักหนึ่ง ก็ตายจริงๆจะเป็นอย่างนี้ให้ผมดูเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง หรือตอนจนโตๆมามันก็มีหลังจากนั้นเป็นสิบแหละที่ผมรู้โดยเซนส์เนี่ยนะเหมือนมีอะไรมาบอกนะ แต่ถ้าบางคนตั้งงิดตั้งงิดหลายๆครั้งเนี่ย ก็แล้วถ้าพอพอตั้งงิดแล้วผมจะมันจะเศร้าๆมันก็จะเป็นที่รู้กันว่าเออคนเนี้ย แต่แต่พอถึงจุดหนึ่งถ้าอธิษฐานจิต สิ่งที่สื่อออกมาเขาจะบอกเลยว่าคนเนี้ยจะตายเร็วจะอายุสั้นประมาณนี้นะครับ ที่ผมรับรู้นะ จนถึงช่วงหนึ่งไม่อยากรับรู้เพราะว่า อยากไม่ให้อยากให้เขาอยู่ไม่อยากให้เขาตายแล้วก็ อยากช่วยแก้ไขขี้ขายบางครั้งก็ ถ้าเป็นกรรมหนักมากๆก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ตัวใครตัวมัน แม้เราจะพยายามช่วยมันก็ช่วยไม่ได้ ถึงจุดหนึ่งหลวงพ่อที่ผมอยู่บนดอยท่านจะบอกนี้ว่าเอาตัวเองให้รอด คนอื่นไม่ต้องไปยุ่ง คำสอนนี้เหมือนจะเห็นแก่ตัวแต่ถ้าวิเคราะห์ดีๆไม่ใช่นะ คือบางครั้งเราไปยุ่งกับเขาเราก็ช่วยเขาไม่ได้ถ้าเขาก็ไม่อยากจะให้เราช่วยหรือเขาไม่เชื่อ นะครับ นั่นก็คือ เอาตัวเราให้รอดไปก่อนอันดับแรก จริงไหมครับคุณกัลยาคุณน้องป้อม
จริงค่ะ
คือ คือถ้าเราแข็งแกร่งแล้ว และเราสามารถช่วยได้นั้นก็ลุยใช่ไหม แต่บางคนอย่างนี้แบบบทที่เราจะไปช่วยเขาแล้วเขาไม่รับความช่วยเหลือไง ไม่รับคำชี้แนะไม่รับอะไร พวกนี้เราก็ต้องปล่อยไปอ่ะ แต่ตัวใครตัวมัน นะครับ อ่ะมีใครจะเล่าเรื่องผีอะไรเชิญนะครับผม
พี่โชคผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์อีกสักหนึ่งเรื่องได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับเดี๋ยวผมบันทึกไมค์รอแป๊บหนึ่ง